โรงเรียนวัดคงคาตั้งอยู่ที่หมู่ที่ แปด ตำบลกะหรอ อำเภอนพิตำ จังหวัดนครศรีธรรมราช ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เปิดทำการเรียนการสอนโดยมีนายอินชัยยานุพงศ์เป็นครูใหญ่ ปัจจุบันบริหารงานโดยนายจรัญเพชรเพ็ง การประกันคุณภาพการศึกษา ประกอบด้วย การควบคุมคุณภาพ การตรวจสอบคุณภาพ การประเมินคุณภาพ โดยการดำเนินงานเปรียบเสมือนต้นไม้ และการประกันคุณภาพสถานศึกษาเปรียบเสมือนลำต้น ที่แตกกิ่งก้านสาขาออกเป็น การควบคุมคุณภาพ การตรวจสอบคุณภาพ และการประเมินคุณภาพ ผ่านการดำเนินงานที่มีคุณภาพก็เปรียบดั่งการที่ต้นไม้ออกผลผลิต ซึ่งได้แก่คุณภาพความมั่นใจ และความน่าเชื่อถือของสถานศึกษานั่นเอง การประกันคุณภาพสถานศึกษาที่มีคุณภาพ จะสร้างพื้นฐานที่มั่นคง ส่งผลให้เกิดความมั่นใจและความน่าเชื่อถือให้แก่ผู้รับบริการ ได้แก่ นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม การประกันคุณภาพภายในจึงเปรียบเสมือนบ้านที่บุคลากรในสถานศึกษาอาศัยอยู่ ภายใต้หลังคาของการประกันคุณภาพภายใน โดย เอส เอ อาร์ เปรียบเสมือนประตูบ้าน ที่ส่งผลการดำเนินงานตามมาตรฐานของสถานศึกษา และมีรั้วคือหน่วยงานต้นสังกัด ที่คอยโอบล้อมและให้คำแนะนำแก่สถานศึกษา องค์ประกอบที่หนึ่ง การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ โรงเรียนวัดคงคา มีการจัดการการบริหารงานที่มีคุณภาพ เน้นการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ระหว่างผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรในท้องถิ่น เข้าร่วมกิจกรรม พี แอล ซี เพื่อร่วมกันวิเคราะห์มาตรฐานการศึกษา และตัวบ่งชี้การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา รวมถึงการวิเคราะห์สภาพและปัญหาของบริบทโรงเรียน อัตลักษณ์ เพื่อหลอมรวมเป็นมาตรฐานและเป้าหมายในการวัดคุณภาพของโรงเรียนวัดคงคา ดำเนินการประกาศมาตรฐานค่าเป้าหมายของโรงเรียนวัดคงคา ภายในภายนอกสถานศึกษา ระดับการศึกษาปฐมวัย มีการกำหนดค่าเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้ดังนี้ มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของเด็ก ค่าเป้าหมายที่วางไว้ร้อยละเก้าสิบเอ็ด ผลการประเมินร้อยละเก้าสิบสอง อยู่ในระดับยอดเยี่ยม มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารจัดการ ค่าเป้าหมายที่วางไว้ร้อยละแปดสิบห้า ผลการประเมินร้อยละแปดสิบแปด อยู่ในระดับดีเลิศ มาตรฐานที่สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ค่าเป้าหมายที่วางไว้ร้อยละแปดสิบสี่ ผลการประเมินร้อยละแปดสิบเจ็ด อยู่ในระดับดีเลิศ สรุปมาตรฐานการศึกษาปฐมวัยอยู่ในระดับดีเลิศ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการกำหนดค่าเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้ดังนี้ มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน ค่าเป้าหมายที่วางไว้ร้อยละแปดสิบห้า ผลการประเมินอยู่ในระดับดีเลิศ มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและจัดการ ค่าเป้าหมายที่วางไว้ร้อยละเก้าสิบเอ็ด ผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม มาตรฐานที่สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ค่าเป้าหมายที่วางไว้ร้อยละเจ็ดสิบห้า ผลการประเมินอยู่ในระดับดีเลิศ สรุปมาตรฐานระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานอยู่ในระดับดีเลิศ องค์ประกอบที่สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำในการปฏิบัติงานให้มีคุณภาพตามเป้าหมายการบริหารสถานศึกษา โดยใช้โรงเรียนเป็นฐานตามแนวคิด การปฏิรูปการศึกษา และการกระจายอำนาจทางการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ โดยการเปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการคิด ริเริ่ม วางแผนพัฒนาตนเอง และองค์กร ด้วยความสามารถและความเต็มใจอย่างยิ่ง กำหนดเป็นนโยบายในการบริหารสถานศึกษาให้มีคุณภาพสูงสุด สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา มีการออกแบบระบบการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนด มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ซึ่งเป็นแม่บทในการจัดการดำเนินโครงการต่างๆ มีการกำหนดการใช้และการบริหารงบประมาณตามโครงการให้เหมาะสม กำหนดผู้รับผิดชอบแต่ละโครงการ และมีการกำหนดปฏิทินการดำเนินงานอย่างชัดเจนและมีคุณภาพตามเป้าประสงค์ องค์ประกอบที่สาม การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน โรงเรียนวัดคงคาใช้ระบบการปรับปรุงการประกันคุณภาพอย่างต่อเนื่องตามวงจร พี ดี ซี เอ โดยมีการประเมินตนเองเป็นระยะ โดยใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลายสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน และกฎกระทรวงศึกษาธิการที่กำหนดไว้ โรงเรียนได้รับการประเมินคุณภาพภายในจากคณะกรรมการอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง มีการสรุปผลและจัดทำรายงานประจำปี ผลการประเมินคุณภาพภายในของโรงเรียน ที่สะท้อนคุณภาพของผู้เรียน ผลสำเร็จของการบริหารการศึกษาอย่างชัดเจน มีการเผยแพร่รายงานคุณภาพภายในต่อหน่วยงานต้นสังกัด มีการติดตามตรวจสอบตามแผนงานโครงการ รายงานผลโครงการกิจกรรม ประเมินผล การจัดการเรียนรู้ มีผลการประเมินตนเองตรงตามสภาพจริงและเชื่อถือได้ องค์ประกอบที่สี่ ภาพความสำเร็จและการนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา โรงเรียนวัดคงคา ผู้เรียนมีทักษะในการอ่านการเขียน การสื่อสาร และการคำนวณตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด สามารถคิดจำแนกแยกแยะไตร่ตรอง พิจารณาอย่างรอบคอบโดยใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจ มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น มีการแก้ไขปัญหาอย่างมีเหตุผล นอกจากนี้ยังมีทักษะพื้นฐาน เจตคติที่ดีต่อการศึกษาและงานอาชีพ สามารถสร้างชิ้นงานและมีความคิดสร้างสรรค์ สามารถใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อพัฒนาตนเอง องค์ประกอบที่ห้า การเกิดวัฒนธรรมต่อเนื่องในโรงเรียนหรือจากหน่วยงานภายนอก นายจรัญเพชรเพ็ง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคงคา มีการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม มีภาวะผู้นำทางวิชาการ สร้างชิ้นงานคุณภาพ ประชุมปรึกษาส่งเสริมสนับสนุนบุคลากรที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมกันขับเคลื่อนระบบประกันคุณภาพภายในที่สะท้อนการพัฒนาอย่างยั่งยืน สร้างความเชื่อมั่นและเป็นที่ยอมรับ มีการพัฒนาเพื่อให้เกิดคุณภาพทุกระดับชั้น จากการบริหารงานของผู้อำนวยการจรัญ เพชรเพ็ง ทำให้โรงเรียน นักเรียน ครูและบุคลากรได้รับรางวัลมากมาย ส่งผลให้โรงเรียนวัดคงคาเป็นที่ยอมรับ และมีโอกาสได้เผยแพร่ผลงานต่อชุมชน